สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอ้อยแล้วได้จำมื้อนี้อ้อยจะพามา พอดีมื้อนี้คุณสามีเขาลากยาวจ้ะเขาบ่ได้กลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วนะจ๊ะเนาะอ้อยก็เลยหิวข้าวจ้ะพี่น้อง พอดีคุณสามีเพิ่นบ่กลับเนาะเพิ่นบ่ได้เลี้ยวพิซซ่าเพิ่นอ้อยก็เลยจะมาเฮ็ดนี่จ้ะว่ามันมีหยังกินแน่เนาะจ้ะเนาะ อ้อยจะมาเฮ็ดไข่เจียว แล้วก็ใส่ โบโลเญเสร็จนะจ๊ะพี่น้องเนาะอ้อยก็บ่เคยกินนี่กันแน่มันเป็นแบบใดแต่อ้อยก็เพิ่นก็ว่าเธอหิวอะไรเธอทำกินเลยว่าซั่นว่า อ้อยก็ บ่ฮู้อ้อยจะกินอีหยังจ้ะ อ้อยก็เลยว่าเอ้า มันมีข้าวพอดี มันมีข้าวอยู่นะจ๊ะเนาะอ้อยก็เลยเอากินไข่เจียวนี่หรอวะไข่เจียวใส่หยังเนาะบัดนี้ ซอสเสิร์ชก็บ่มี ชูรสรสดีหยังก็บ่มี อ้อยก็เลยว่าเอ้ามันมีอันนี้ก็เลยลองใส่อันนี้เบิ่งโบโลเญเสร็จนะจ๊ะเนาะ ไข่เจียวใส่โบโลเญเสร็จนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะอ้อยก็ใส่ ไข่ลงไป2 ฟองแล้วก็ หอมใหญ่ เราก็จะใส่ โบโลเญเสร็จนะจ๊ะเนาะนี่แบบนี้ ใส่ลงไปจาก2 ช้อน กับพ่อ ไข่2 ฟองคือสิน้อยแต่เอาไปเอามาเพิ่มอีกฟองหนึ่งกันจ้ะอ้อยใส่อันนี้3 ช้อน บุ้ย บ้านนี้แล้วเลยกลืนน้ำลายแล้วเดี๋ยวฟ้าได้จ้ะพี่น้องไปเอาไข่อีกจักฟองหนึ่งก่อน พอดีบุ้งว่าจะกินนี่ยังอ่ะจ้ะ ก็เลยว่าเอ้า มีเขาอยู่ก็เลยกินลองเฮ็ดอันนี้กินเบิ่งเพราะว่ามันบ่มีซอสบ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะอ้อยก็ลองใส่เบิ่งเพราะว่าไอ้โบโลเญเสเนี่ย เขาปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะมันก็จะแซ่บเนาะอ้อยก็เลยเอามาใส่ไข่อ้อยเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ กล่องเพิ่นก็จะเป็นสูงสูง ตีไข่ให้เข้ากัน แล้วตั้งกระทะก่อนจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แน่เป็นเตาแก๊สไว้บ่โอเค ใส่ ตีไข่เข้ากันอู้คือถ้วยใหญ่แต่พี่น้องเบิ่งไข่3ฟอง ถ้าเบิ่งว่าไข่เจียวโบโลเญเซโอ้ยมันสิแซ่บบ่เนาะ เมนูนี้คิดเองเด้นี่ เดี๋ยวใส่น้ำมันเพิ่มกันจ้ะ อยู่บ้านอ้อยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้ะอ้อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไว้ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะหมู่บ้านเฮ็ดไว้แต่หมู่บ้านแล้วเฮ็ดไว้หม้อนึงเลยพี่น้องเฮ็ด แบบเต็มที่ขี้เต็มส้วมเลยคือแบบเยอะมากอีกมากคือวิดีโอ เขา <laughs> ว่าจะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวคุณสามีก็บ่ทันได้แล้วออกก็เลยว่าเออกะซันเดี๋ยวฉันกินข้าวอยู่นี่ก่อน บ่แม่นอ้อยเว้าดอกเพิ่นนั่นล่ะเว้าบอกว่าเธอเฮ็ดหยังกินก่อนก็ได้แล้วกลับไปจังกินก๋วยเตี๋ยวอ้อยก็ แบบจมนะอุ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวฉันอุตส่าห์ทำก๋วยเตี๋ยวไว้เมื่อวานฉันจะกินว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเออกินหยังรองท้องไปก่อนเพราะว่าคุณสามีฮู้ว่าเวลาคันเมียหิวมันจะเป็นแบบจังไดนะโมโหหิวนะพี่น้อง เอาแล้วจ้ะเด้อบัดนี้สิลงแล้วเด้อบัดนี้ มันจะเป็นไข่ไหมเอ่ย เขาใส่ยังทอดไข่กันวะ แม่ครัวจำเป็นแน่เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าอัน ช่วงนี้โรคระบาดเราจะเนาะเขาก็ มีกันอยู่แค่2คนกับแฟนจ้ะแล้วก็จะตอนนี้ก็มีอันหมู่เข้ามา คนหนึ่ง ก็คือพนักงานอยู่ร้านนี่แหละจ้ะ ไข่ว่าเป็นไข่ซ้ำจ้ะพี่น้อง โอ้ยไข่อ่อยว่าเป็นไข่ซ้ำ โอ้ย ผิดสูตรแล้วพี่น้อง ไข่ว่าเป็นไข่แม่จ้ะเข้าใจความหมายมั้ย มันเละ มันเลยจะกลายเป็นแบบขัวแม่จ้ะ มันบ่สามารถที่จะเฮ็ดเป็นแผ่นได้เพราะว่า สงสัยไอ้โบโลเญเซมันสิหลายกว่าไข่ เลยได้ขัวซ้ำพี่น้องเบิ่งอ้อยมาขัวตอนนี้ เดี๋ยว มอง โอ้ยมองสิตั้งกล้องเพิ่นก็จักแม่นหายากเนาะ แนมบ่เห็นกระทะอีกบัดนี้เอ้า เนี่ยจ้ะ อ้อยเลยจะเอามาขัวแล้วจ้ะบัดนี้ ขัวเอาเลยบ่ได้เป็นไข่เจียวซ้ำ เพราะว่า โบโลเยเซกับไข่มันบ่ไปนำกันมันไปคนละทิศคนละทางเลยจ้ะ <laughs> มันไปคนละทิศคนละทางจ้ะพี่น้อง ขัวกับขัวเอ้า โรยเกลือนิดหน่อย ใส่พริกไทยลงไป ตามมันจ้ะ แซ่บคือกัน ไข่คั่วโบโลเยเสีย เปลี่ยนชื่อใหม่พร้อมเลยตอนแรกว่าไข่เจียวโบโลเยเสียมันบ่แม่นไข่เจียวเนาะบัดนี้เนาะมันกลายเป็นไข่คั่วเนาะ เปลี่ยนชื่อเป็นไข่คั่วโบโลเยเสียจ้ะพี่น้อง หาแนวตักเข่าก่อน ได้หน่อยก็จะกินหลายเลยว่ะ หลายบ่หลายเด้อนี่ มันลึกจ้ะพี่น้องเบิ่งก้นถ้วยมันลึกหลายเติบอยู่จ้ะ อ่ะแล้วล่ะ แม่น้ำมันก็บ่ย่างหลายอ้วนคักๆอ้วนแท้ๆ หน้าตาเนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ไข่คั่วโบโลเยเซอ้อย <laughs> นี่ละจ้ะกลับมาทักทายพูดคุยกันนะจ๊ะเนาะอันผู้ลางคนก็สิว่าอัน ช่วงนี้เขากักโตกันแม่นบ่จ้ะเขากักโตกันกับประมาณแบบ หลายคนก็จะบ่ค่อยมีเวลาเอ้ยหลายคนก็จะมีเวลาว่างแบบนู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่นแต่สำหรับอ้อยแล้วนี่แหละจ้ะช่วงกักตัวของอ้อยนะจ๊ะเนาะก็อยู่ร้านคือเก่าจ้ะพี่น้อง สิช่วงใดก็อยู่ร้านคือเก่าจ้ะ เอาเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้อ้อยขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะ ไข่คั่วโบโลเยเซ <laughs> ลาไปกันกับเมนูนี้นะจ๊ะไข่คั่วโบโลเยเซจ้ะพี่น้อง มันคือจะแซ่บหลายสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย จุ๊บ